เรื่องของการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะมีหลากหลายประเทศจริงๆเขาได้มีการเตรียมตัวกันและบ้านเราเองมีบางบริษัทเองก็เตรียมตัวกันมาตั้งนานแล้วด้วยเหมือนกัน
ค่ะ บางบริษัทก็ไปแล้วล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็น 10 ปีเลยเหมือนกันก็มีนะคะ
ใช่ ค่ะ
อีกหนึ่งบริษัทที่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนั่นก็คือบมจ.อมตะ VN ค่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงอมตะแน่นอนเขาเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะโดยเฉพาะยิ่งนิคมอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเราอยู่แล้วแต่นอกจากบ้านเราแล้วก็ยังมีการลงทุนในเวียดนามด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วดิฉันได้มีโอกาสไปพูดคุยกับ
ค่ะ
CEO ของอมตะ VN ก็คือคุณสมหะทัย พานิชชีวะนะคะท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบมจ.อมตะ
ค่ะ
VN เรื่องราวในเวียดนามน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะถ้าเกิดคุยถึงเรื่องเวียดนามไม่มาถามคุณดิษนี่คงจะกระไรอยู่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อมตะเวียดนามนะคะเป็นยังไงบ้างคะล่าสุดปัจจุบันนี้คือเราเริ่มมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
แล้วก็คงต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อสัก 19 ปีที่แล้ว
ค่ะ
อมตะเนี่ยเริ่มไปก่อตั้งที่นั่นนะคะแล้วก็เราก็มองเห็นว่าเวียดนามเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยเมื่อเราเทียบกับประเทศจีนแล้วก็ประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศพม่า
ค่ะ
ในปีเดียวกัน
นั่นคือเมื่อ 19 ปีที่แล้วนะคะแต่เมื่อ
ใช่ค่ะ
19 ปีที่แล้วเนี่ยเวียดนามยังไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องในขณะนั้นเนี่ยเราเลือกกัน4ประเทศและสุดท้ายเนี่ยเราก็เลือกที่ประเทศเวียดนาม
ค่ะ
โดยที่จริงๆตอนนั้นต้องบอกว่าประเทศจีนเองเนี่ยก็มีความสำคัญมากแต่ว่าในขณะเดียวกันประเทศจีนเนี่ยก็มีความเสี่ยง
ค่ะ
เยอะนะคะทำให้เราเลือกที่จะไปลงทุนที่ประเทศเวียดนามในขณะที่ตอนนั้นประเทศเวียดนามเองเนี่ยยังไม่ได้ยกเลิก
อืม
embargo เลย
ค่ะ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยเราก็มองภาพว่าเหมือนพม่าอย่างวันนี้ค่ะว่า
อืม
มีโอกาสมีข่าวคราวว่าจะยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็มองเห็นว่าประเทศเวียดนามเองเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องบอกว่าทหารเป็นคนบริหาร
ค่ะ
ประเทศแล้วก็เป็นคนที่ยึดมั่นคำพูดนะคะก็เลยทำให้เราตัดสินใจที่จะไป
อ๋อ
เมื่อเราไปเราก็มองภาพประเทศเวียดนามว่าหนึ่งเนี่ยเป็นประเทศที่มีศักยภาพในด้านไหนหนึ่งในด้านของชายฝั่ง
อืม ค่ะ
ไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิก
เป็น location ก่อนใช่ไหมคะที่เรามอง
เป็น location ก่อนคือวันนี้นิคมอุตสาหกรรมนะคะ location มาอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นพอเรามองภาพประเทศเวียดนามปั๊บเราก็มองว่า location ดี
ค่ะ
เข้าสู่ export ได้ง่ายนะคะ
อืม
อันที่สองก็คือว่าคนประเทศเวียดนามตอนนั้นประมาณสักไม่ถึง80ล้านคนเนี่ยก็ต้องมองว่าเป็นประชากรที่
ค่ะ
เขาบุกบั่นนะ
อืม
สงครามนะเพราะฉะนั้นเป็นคนที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานเป็นคนที่ไม่ขี้เกียจ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ใฝ่รู้
อืม
แล้วก็สายตาในเวลาเราคุยเวลาอะไรกันมาเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่วอกแวกไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยมองว่าหนึ่งคือตอนนั้นเนี่ยคน ใฝ่รู้แล้วก็
ค่ะ
aggressive ในขณะเดียวกันจำนวนคนก็เยอะ
อืม
งานไม่มีทำถ้างั้นน่าจะเป็นแหล่งแรงงานที่ดี
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับค่าแรงไม่แพงด้วย
ค่ะ
ตอนสมัยนู้นนะคะแล้วก็พอมามองอย่างนี้ปั๊บเราก็เลยตัดสินใจที่จะไปเวียดนาม เมื่อเราไปเวียดนามเราก็มานั่งเลือกอีกว่าเอ๊ะเราจะไปเหนือดีหรือล่างดีล่ะ
อืม อ๋อก็ต้องเลือกอีก
เพราะว่าเหนือคือฮานอย
ค่ะ
ล่างเนี่ยคือโฮจิมินห์
ค่ะ
ฮานอยเปรียบไปก็เหมือนปักกิ่ง
อืม
คือเมืองหลวงเป็นเมืองข้าราชการเป็นเมืองว่าด้วยการบริหารอย่างเดียวไม่มีเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอุตสาหกรรม
ค่ะ การค้องการค้ายังไม่มีนะคะ
ไม่มีเลยแต่เมืองการค้าเนี่ยคือเมืองเซี่ยงไฮ้
ค่ะ
ก็เปรียบได้กับโฮจิมินห์
โฮจิมินห์
เราก็เลยเลือกที่จะมาด้านล่างไปโฮจิมินห์เมื่อมาดูโฮจิมินห์แล้วเนี่ยเราก็มาเลือกต่ออีกว่าจะไปโฮจิมินห์เนี่ยนะจะไปตรงไหนดีของโฮจิมินห์เราก็พบว่าในตัวโฮจิมินห์เองเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นมากของบุคคลอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ประชากรใช่ไหมคะ
ค่อนข้างหนาแน่นเราก็เลยเลือกที่จะไปอยู่ข้างๆโฮจิมินห์
ค่ะ อืม
ถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยเหมือนโฮจิมินห์คือกรุงเทพ
ค่ะ
ที่เราไปเลือกข้างๆเนี่ยก็คือปากน้ำนะคะไม่ไกล30
อ๋อก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่
กิโลนี่ถือว่าโอ้สบายเลย
ค่ะ ไม่คล้ายๆกับอมตะที่นี่เลยนะคะที่
ไม่อมตะที่นี่เกือบ57
นะคะ
กิโล
อ๋อไกลกว่าอีกนิดนึงอันนี้ใกล้กว่าอีกนะคะ
ไกลกว่า นี่ใกล้กว่าต้องบอกว่าอยู่ปากน้ำเลยนะคะแล้วปากน้ำปรากฏว่าอยู่กลางปากน้ำเลย
อืม อืม โอ้โห
ประมาณ เขาเรียกอะไรนะอนุสาวรีย์หอนาฬิกาค่ะเราอยู่กันตรงกลางเมืองตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลย ค่ะ
เราก็เลยเลือกพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเคยเป็นอดีตของค่ายทหารอเมริกัน
อ๋อ
สมัยสงคราม
ค่ะ
เพราะงั้นเรามองภาพก่อนเลยว่าทหารอเมริกันเนี่ยจุดยุทธศาสตร์ของการวางค่ายเนี่ยไม่ต่างอะไรกับการวางนิคมอุตสาหกรรม
อ๋อ
ทำเล
ค่ะ
พื้นที่แข็งไหม
ค่ะ
สูงไหม นะคะน้ำเพียงพอหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เขามองเพราะงั้นของเราเป็นอย่างนี้
นี่คือกลยุทธ์ที่เอามาใช้ apply ได้
เราเอามาใช้ที่นี่เลยค่ะเราก็เลยเลือกที่นี่เพราะว่าหนึ่งคือพื้นที่สูงเมื่อคำว่าสูงก็แสดงว่าที่ดินไม่นุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อแข็งแรงเนี่ยก็จะทำให้ประหยัดเกี่ยวกับการตอกเสา
ค่ะ
นะคะเสาเข็มทั้งหลายก็ค่าก่อสร้างอะไรของโรงงานก็จะลดลงไป
อืม ค่ะ
แล้วน้ำก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่
เราก็เลยเลือกจากสองอันนี้ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะมาอยู่ที่จังหวัดดงในอำเภอเบียนหวางซึ่งถ้าเทียบไปแล้วก็คือปากน้ำของบ้านเรา
ค่ะ ค่ะตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้วันนั้นเราเริ่มเนี่ยด้วยพื้นที่เท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นเราเริ่มประมาณสัก650ไร่
650ไร่มาวันนี้แล้ววันนี้คะ
ใช่ค่ะประมาณ 6 วันนี้นี่ตกไปประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 ไร่
ไม่อยากจะคูณเลยว่ากี่เท่าตัว
พอพูดถึงแล้วการเจริญเติบโตที่เวียดนามต้องถือว่ายังช้ากว่าที่ประเทศไทยนะคะ
ค่ะ อัน นี้ยังเรียกว่าช้าเหรอคะ
นี่ช้าค่ะเพราะว่าเราใช้เวลาเข้าไป19 ปี
ค่ะ
นะคะแต่ต้องบอกว่าล้มลุกคลุกคลานในช่วงแรกเริ่มประมาณสักช่วง8 ปีแรก
ค่ะ
ช่วง8 ปีแรกเนี่ย
ที่บอกว่าล้มลุกคลุกคลานเนี่ยจริงๆแล้วธุรกิจที่อยากจะไปบุกต่างประเทศเนี่ยนะคะก็ต้องผ่านตรงนี้มาหมดเล่าเป็นประสบการณ์ให้เราฟังดีไหมคะว่าสำหรับเวียดนามแล้วเนี่ยกว่าอมตะเนี่ยนะคะจะไปตั้งอย่างมั่นคงในที่เวียดนามเราต้องผ่านอะไรมาบ้างคะ
เยอะ คือ ง่ายๆเลยนะคะเรื่องของเงินทุนก่อน
เงินทุนอันดับแรกเลย
เงินทุนที่จะต้องไปเนี่ยนะคะประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่ไม่รับเงินกู้ยืมไม่มี
ค่ะ สดอย่างเดียวเลยนะคะ
ต้องสด แล้วเราต้องยกเงินสดเนี่ยหิ้วเข้าประเทศไป
อ๋อ
นะคะจะไม่มีเงินกู้อย่างบ้านเราเนี่ยไปขอเงินกู้ยืมจากธนาคารเนี่ยนะสมัยนู้นไม่มีนะคะ
ไม่มีเลย
การจะไปจดจำนองโฉนดที่ดินที่นู่นก็ไม่มี
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะต้องมีการันตีเนี่ยจากประเทศแม่
ค่ะ
ไปอันดับหนึ่งก่อนคือคนต้องแข็งแรงถึงจะไปได้ถูกไหมคะ
ค่ะ สุขภาพต้องดีเงินต้องเต็มกระเป๋า
ต้องดี ต้องถูกต้องอันที่สองก็คือว่าเมื่อเราไปที่ตรงนั้นเนี่ยจากประเทศที่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้จักเวียดนาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะต้องไปทำการโปรโมชั่นทำการโฆษณาเกี่ยวกับเวียดนามเนี่ยเยอะมากเพราะงั้นสายป่านต้องยาว
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วต้องมี network ในเรื่องของการโฆษณาที่ดี
อืม
นะคะแล้วก็ทำที่ตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่ hit and run เนี่ยที่ประเทศเวียดนามเมื่อสมัยนู้นไม่เกิดหรอกค่ะ
ค่ะ
คือต้อง hit and stay อยู่ที่นั่นคือต้องอยู่ตรงนั้นเลยเราต้อง long term ไม่ได้
คือมาเร็วไปเร็วไม่ได้ อืม
long term ค่ะแล้ว long term จริงๆแล้วข้อสำคัญก็คือว่าข้าราชการที่นั่นเนี่ย
ค่ะ
เป็นประเทศที่ปิดอะ
อืม
แล้วมาเปิดปุ๊บทีเดียวเนี่ย
ค่ะ
งงทำงานกันไม่ถูก
ทำอะไรไม่ถูกเลย
ไม่เข้าใจก็ต้อง
เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับประเทศฉัน
ถูกเพราะว่าอย่างง่ายๆเลยอย่างคำว่า one stop service ของนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเราเนี่ยเป็นบริษัทแรกๆที่เข้าไปแล้วไปทำให้เขาบอกว่าโรงงานเข้ามาปุ๊บไม่ต้องไปติดต่อหลายหน่วยองค์กรไม่ต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มาองค์กรเดียวเพราะนั้น
ทำยังไง
อ๋อคือยังไงอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น
<laughs> อันนี้เกิดขึ้นจริงนะฮะ
ถูกค่ะแล้วเราก็ต้องอาศัยว่าเอาเขาเนี่ยเข้ามาร่ำเรียนแล้วก็มาเข้าใจกับ BOI กับการนิคมในประเทศเห็นไหมคะนี่คือสอนเขา
อ๋อ ค่ะ เป็นการว่าเรา training เขาไปในตัวด้วย
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะนี่คือสิ่งที่เราทำ
อืม นี่คือความยากของผู้บุกเบิกนะคะแล้วในเรื่องของที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยค่ะการดีลกับทางรัฐบาลของเขาเนี่ยยากไหมคะเพราะว่าอย่างบ้านเราเราก็รู้กฎระเบียบกันดีรู้กฎหมายเราดีแต่ของเขาเนี่ยประเทศยิ่งเพิ่งเปิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ถูก วันแรกเนี่ยนะคะไม่ยากหรอก
อืม
เพราะทุกคนเนี่ยยินดีต้อนรับ
อืม
ทุกคนซิงจาวซิงจาวกันหมดสวัสดีหมดทุกคนเพราะว่าโอ้ฉันต้องการความเจริญเติบโตไง
<laughs> ค่ะ
แต่พอเมื่อเขาเจริญเติบโตแล้วแล้วเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องทำอย่างไรมันก็จะมีเริ่มมีกลอุบายทริคนู่นนี่นั่น
ค่ะ อ๋อ
ประชาชนก็เริ่มที่จะหัวหมอ
เริ่มฉลาดขึ้นเริ่มรู้มากขึ้น
ทำไมฉันจะต้องให้รัฐบาลอันนี้ล่ะฉันถ้าฉันไม่ให้วันนี้ฉัน
อ่า
ช้าไปอีกหน่อยนึงฉันขึ้นราคาได้ไง
อืม
เห็นไหมคะมันก็จะเกิดการยากขึ้น
ยากขึ้น ค่ะ
ยากขึ้นค่ะ
ค่ะทีนี้พอผ่านมาแล้ววันนี้ก็คือ19ปีเนี่ยนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าจริงๆเวียดนามตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นประเทศที่มีเสน่ห์มากแล้วก็นักธุรกิจไทยเองเนี่ยก็ไปลงทุนกันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วการแข่งขันมันก็ต้องมีทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ล่าสุดคุณนิดประเมินว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คือจากที่เราไปอยู่ที่นั่น19 ปี
ค่ะ
เราไม่เคยเป็นเด็กเกเรเลย เราว่าดอนซ้อนง่ายเคารพกฎกติกากับราชการรัฐบาลไม่ว่าจะส่วนกลางส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะคะ
อ่า ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้เนี่ยพี่ถือว่าเป็นเครดิต ที่รัฐบาลเนี่ยให้กับอมตะอย่างมากทีเดียวเพราะงั้นเมื่อเราเนี่ยขยายโครงการใหม่รัฐบาลเนี่ยให้เราเป็นหลัก
ค่ะ อืม
มาอันดับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาก็มองอีกว่าเอ๊ะอะไรที่อมตะ สัญญาแล้วก็อมตะเนี่ยไม่เคยบิดพริ้ว ที่จะส่ง
ค่ะ
คือส่งให้กับรัฐบาลนะคะ
ค่ะ
อันนั้นพี่ถือว่าตัวนี้แหละเป็นตัวต่อยอดให้กับอมตะในการขยายโครงการใหม่ๆในปัจจุบันทั้งที่วันนี้เราต้องบอกว่า
อืม
เนื้อที่หรือว่าพื้นที่ใหม่ๆแล้วสวยมากเลยเนี่ยนะคะรัฐบาลเวียดนามไม่เคยให้กับเอกชนลงทุนต่างชาติรายใดนอกจากเรา
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะโครงการใหม่ที่เราคิดว่าอมตะเอ็กเพรสซิตี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเทียบไปแล้วเมื่อกี้บอกปากน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ็กเพรสซิตี้เนี่ยคือบนถนนเส้นใหม่แล้วอยู่ประมาณไบเทคอะ
แค่นั้นเองนะคะ
แค่นั้นเห็นไหมคะมันคืบเข้ามาใกล้ขึ้น
แล้วเขาก็ให้เรา
แล้วใกล้ขึ้น ให้พื้นที่เราเนี่ยตรงนั้นเข้ามาในประมาณสัก 8,000 ไร่
8,000 ไร่
8,000 ไร่บนที่มีบางนาตราดเนี่ย
ค่ะ
คาดเอาไว้
ค่ะ
นะคะแล้วเราอยู่ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิคือสนามบิน นานาชาติแห่งใหม่ของเวียดนามภาคใต้นะคะตัวนี้เนี่ยประมาณไม่ถึง10
ค่ะ
กิโล
ใกล้ขนาดนั้นเป็น location ที่ดีกว่าปากน้ำเดิมด้วยเนี่ยนะคะ
ไกลมาก ถูกค่ะถูกค่ะเนี่ยแหละเพราะว่าอะไรเขาถึงให้เราล่ะเพราะเขาเชื่อมั่นไงเขาเชื่อว่าอมตะเนี่ยหนึ่งคือเป็นผู้ที่พัฒนาจริง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สองเมื่อเราพัฒนาแล้วเนี่ยเราคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะคะแล้วอันที่สามก็คือว่าเราเนี่ยนำเอานักลงทุนต่างชาติเข้ามาแล้วสร้างงานให้กับเขาสร้างมูลค่าให้กับเขาสร้างความคิดสร้างการศึกษาให้กับคนที่นั่นเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยพี่เชื่อว่ารัฐบาลเวียดนามเองเนี่ย
ค่ะ
ตอบแทนเรานะ
อืมค่ะ
กับการที่เราให้พื้นที่ชิ้นใหม่ใหญ่ขึ้นและดีกว่าเดิม
ค่ะ อืม คือเราใจไปเขาก็ใจกลับมาให้เราเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นอุทาหรณ์ให้นักธุรกิจรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะทำธุรกิจจริงๆแล้วเราก็ต้องสร้างเครดิตที่ดีให้กับตัวเรา
ถูกค่ะ ถูกค่ะ เอาจริงเอาจังใช่ค่ะแล้วก็ต้องเข้าใจเขา
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องไม่ take advantage ไม่เอาเปรียบเขาอะค่ะ
ค่ะก็ยังคงมีตอนต่อไปให้ติดตามนะคะเพราะว่าเรื่องของเวียดนามเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นตลาดที่ทุกฝ่ายให้ความสนใจจริงๆนะคะแต่ว่าการที่จะเข้าไปทำธุรกิจนั้นอย่างที่เมื่อกี้คุณสมหทัยได้เรียนให้ทราบก็ไม่ได้ง่ายๆเลยเรื่องของความเชื่อถือเรื่องของเครดิตเนี่ยเราต้องสร้างขึ้นมาก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะและจริงๆเศรษฐกิจของเวียดนามเองระบบธนาคารอะไรต่างๆก็ต้องเรียนรู้กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องของการลงทุนในทองคำค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ